สวัสดีค่ะ มาค่ะ ปามาหาหมู่กินข้าวอีกแล้ว มื้อนี้ปาได้แนวกินง่ายๆ นะคะ ง่ายๆ แต่อร่อยนะคะ มื้อนี้ปาได้ปลาส้มแซลมอน นะคะ มาหักเบิ่ง ขออภัยด้วยค่ะ ไปโทรกลับแป๊บหนึ่ง แซลมอนคืนหนึ่ง เพราะว่า รอไม่ไหวนะคะ อยากกิน ถ้าบ่ไหว คืนเดียวก็พอแล้วค่ะ มันได้กลิ่น มันได้รสชาติตั้งแต่ตอนที่ปาคั้นเนาะค่ะ คั้นส้ม แล้วก็ตักใส่ถ้วยนะคะ ถ้วยน้อย ไปชิม ถ้วยน้อยไปใส่ไมโครเวฟ แล้วก็ชิมดู อร่อยมาก ผ่านมาคืนนึง อันนี้โปรตีนเกษตรนะคะ ประมาณค่ะ เบื่อเนื้อเบื่ออะไรก็ จะกินเนื้อปลาเป็นหลัก กินไข่เป็นหลัก เนื้ออย่างอื่นก็มีบ้าง กินกระเทียมสดลงไปนะคะ มีความรู้สึก ไปถึงกระเพาะเลย กระเทียมในนี้ก็หลายค่ะ มันน่าทำกินเล่นนะ น่าทำกินแบบเป็นอาหารว่าง เนื้อปลาแซลมอนนะคะ ตอนที่ปลาคั้นนะ ไม่ใช่คั้นเนี่ย แค่เอามากลิ้งแล้วก็พันด้วยหนังมันเฉยๆนะ น้ำมันติดมือ เพราะว่าปาจะผสมในครกนะคะ เอาตองห่อให้มันอยู่ แล้วก็จะได้ทอดให้สุกนะคะ แล้วก็เอาตองออก บ่ได้ห่อตองหมดค่ะ เพราะว่าบ่มีตองใหญ่ มีตองแผ่นเล็กๆ ที่แบบขาดครึ่งขาดกลาง ข้าวถ้วยเดียวพอปะเนาะ อร่อยมาก มื้อนี้ทาสโมกกี้อายค่ะ เพราะว่าเครื่องสำอางต้องใช้หน่อย เดี๋ยวนี้ไม่ได้ออกไปใช้ที่อื่นแล้ว เล่นใช้เครื่องสำอางในบ้านนะคะ ผู้หญิงนะคะ ก็สิมักอยากแต่งหน้า เปรี้ยว ปกติ <coughs> ประเทศ ปลาสวายค่ะ เฮ็ด เพราะว่าชอบหนัง หนังแล้วก็ส่วนท้องมัน มันแซ่บ ถ้าเฮ็ดปลาทอดปลานึ่งซื่อๆ มันก็เบื่อนะคะ เฮาเฮ็ดปลาส้ม วันสองวันก็ได้กินแล้ว เราจะซอสมาใส่ข้าวค่ะ ใส่จักหน่อย แต่ว่ารสชาติปลาส้มก็เยอะอยู่ ใส่แต่เกลือค่ะ ปลาส้มนะ ปรุงแต่งเกลือกับกระเทียม เป็นเมนูอาหารที่แบบว่าบ่ต้องผสมอิหยังหลายนะคะ แต่แซ่บมาก ผัดโปรตีนก็แซ่บ เชื้อโควิดย้านค่ะ บ้านบัดตอนนี้เฝ้าระวังค่ะ จะได้ไปเทส ได้ไปตรวจ เพราะว่าเด็กน้อยเนาะ เขาไปโรงเรียน ถ้าไปบ่อยากให้ไปแล้ว แต่ว่ามันก็เป็นกฎของโรงเรียนเนาะ ไปมื้อเว้นมื้อ บ่ซ่อยหยังเลย ระหว่างทางไป ก็เสี่ยง เสี่ยงตลอดเวตั้งแต่ขึ้นรถบัสไป ไปอยู่ในห้อง ห้องเป็น 30 กว่าคนค่ะ นักเรียนนะ ข้าวถ้วยหนึ่งค่ะ ยังไม่อิ่มเลย นั่งกินกับอันนี้ค่ะ อาหารมันแซ่บ มันเลยนั่งมืดค่ะ เพราะว่าข้างนอกแทบไม่มีแสง กลางวันแสกๆ มื้อกลางวันเนี่ย แดดน้อยมาก เขาเอิ้นว่าอิหยังอะ ปลาส้มภาษาอังกฤษ คือส่วนมันไส้กรอกตายนะคะ มันไม่ได้ยัด ไม่ได้ยัดในไส้อะ แมงวี ป๊าด แมงวีมา มันเกิดนำต้นไม้ นำดินที่ป่า นี่ต้นไม้นะคะ ต้นวาสนายังบ่ออกดอกจักเทื่ออยู่ ต้นสูง สูงจะชนเพดานนะคะ ลืมหอมหัวใหญ่ พริกเหรอ เอามาโชว์ซื้อบ้าน ขาดบ่ได้ค่ะ สีเขียว สีแดง แครอทบ่ค่อยมักปานใดค่ะ แต่ว่าถ้าจะตำกินคลุกปลาแดกคลุกปลาร้าเนี่ย ค่อยได้กินแครอทค่ะ นานๆ กินที ปลาส้ม แซ่บ เฮ็ดสองก้อนค่ะ ก้อนเท่ากัน อีกก้อนหนึ่งก็สิเป็นสองมื้อ ขนาดมื้อเดียวยังแซ่บขนาดนี้แล้วค่ะ ยังอุ่นๆ อยู่เลย ผู้ใดบ่สบายก็ขอให้หายดีไวๆ นะคะ ดื่มน้ำเยอะๆ ให้มันขับความไม่สบาย ออกฮ้อน ไปฮอดแบบพุงเลยค่ะ ทั้งพริกทั้งกระเทียม แต่รู้สึกสดชื่นดี บักนาวบ่เนี่ยค่ะ มีแต่แนวทำให้สดชื่น เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่ติดตามมาตลอดนะ แล้วก็ผู้ติดตามใหม่ๆ นะคะ ส่วนมากปาจะเน้นหาหมู่กินข้าวหาหมู่เว้านะคะ กะเฮ็ดอาหารในบางเทื่อนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บายค่ะ ว้าว อดไม่ได้ที่จะเอามาให้ดูนะคะ อันนี้เป็น ปลาส้มแซลมอนนะคะ ทำวิธีแบบง่ายๆเลยนะคะ เป็นโฮมเมด ปาไม่ได้ตั้งใจที่จะ ถ่ายอัดวิดีโอนะคะ แต่ว่าพอเห็น มันเป็นชิ้นสวยเวลาเรา ผสมแล้วนะคะ มันจะเป็นแบบนี้มันๆ กล้องโฟกัสเนี่ยสีขาวๆนี่ก็คือจะเป็นเม็ดข้าวกับกระเทียมสดนะคะ อันนี้นะคะมีเครื่องปรุงไม่กี่อย่างนะคะ มันง่ายมากถ้าใครจะทำกินเนาะปลาส้มเนาะ ปลาโขลก ผสมในนี้นะคะในครก ก็มีกระเทียมนะคะ แล้วก็เนื้อปลาแซลมอนนะคะสับ แล้วก็ เอาเกลือใส่ แล้วก็ โขลกผสมกับเนื้อปลาที่เราสับไปนะคะ แล้วก็ใส่ข้าวเหนียว เอาข้าวเหนียวที่นึ่งเสร็จแล้วนะคะ เอาไปรองน้ำที่ก๊อก แล้วก็เอาใส่ในครกตำผสมเลยนะคะ ไม่ได้คั้นยากนะ แต่เราก็จะมาคั้นในขั้นตอนนี้นะคะ เล็บปาก็จะยาวหน่อยนะ ปาเป็นคนชอบ เล็บยาว แต่ก็ เรารักษาความสะอาดให้ดีนะคะ ก็ไม่เป็นไร นี่ ตอง ห่อสุดท้ายแล้วก็จะทอดก็ได้จะอบก็ได้ แต่ว่า ปาไม่ค่อยชอบอบเท่าไหร่แค่บางเมนูแค่นั้นนะคะที่อบ บางที แต่ถ้าขยันก็คือจะก่อไฟนะ